หญ้าใบกลมๆแบบนี้ครับวัวที่คอกผมชอบกินมากเลย ใบมันจะกลมๆแบบนี้เลยครับบางคนเรียกถั่วดินนะบางคนก็เรียกหญ้าเกล็ดหอยไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาเรียกว่าอะไร วันนี้ตัดหญ้าสองรถเลยครับเมื่อเช้านี้รถหนึ่งแล้วก็วันนี้สามโมงเนี่ย บ่ายสามโมงมาตัดอีกรถหนึ่ง เมื่อเช้านี้หนึ่งรถที่ผมลงคลิปไปก็กินเหลือแค่นี้ครับ สามโมงครึ่งสามโมงสี่โมงนะกินเหลือแค่นี้เอง แต่หญ้าที่ตัดมาตอนบ่ายสามของวันเนี้ย ก็เสริมตอนเย็นแล้วก็ให้กินตอนกลางคืน ใส่คารางไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับ เลี้ยงวัวเนี่ยมันก็สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ บางคนเขาก็ ให้กินเป็นเวลาแต่ว่าผมให้กินตลอดถ้ามีหญ้าสดนะ ให้กินตลอดเวลาเลย คือกินแบบบุฟเฟ่อะไม่อั้น เวลาเขากินอิ่มเขาไม่กินรู้สึกหงุดหงิดเนาะอยากให้เขากินตลอดเวลา ประมาณเนี้ย